Top of the World ในวันนี้นะครับ ชมเทศกาลหิมะที่ซัปโปโร งานยิ่งใหญ่ระดับโลก Snow Festival และงานโซนเคียว Ice Waterfall Festival รวมเทศกาลหิมะที่น่าสนใจรอบโลก ปิดท้ายด้วยการแช่ออนเซ็นสุดฟินท่ามกลางหิมะที่ญี่ปุ่น ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเหลือแป๊บเดียวใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ รายการ Top of the World วันอาทิตย์นี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ในช่วงเดือนธันวาคมก็คือช่วงฤดูหนาว ก็อยากมาชวนเชิญคุณผู้ชมไปเที่ยวในจินตนาการกับเราในที่ต่างๆ ในช่วงฤดูหนาวอยู่กับคุณตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าช่วงสิ้นปีบอกไว้ก่อนว่า คุณผู้ชมที่ยังไม่มีโปรแกรมไปนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ที่ไหนนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวกับเรา Around the World ปีนี้เราจัดที่โรงแรม Shangri-La Hotel ริมเจ้าพระยา ชมความงามของพลุริมสายน้ำนะครับ ตรงโค้งน้ำตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นพลุที่สวยงามจุดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาจากบริเวณไอคอนสยาม ที่เป็นการความร่วมมือของไอคอนสยามร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็จะได้เห็นพลุของโรงแรมต่างๆ ในละแวกนั้นรวมทั้ง จากเอเชียทีคนะครับ เราจะอยู่กันที่ ร้านอาหารศาลาทิพย์ที่อยู่ในบริเวณโรงแรมแชงกรีล่านะครับ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมสนุกสนานกับเราได้นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับ เพื่อจะมาร่วม ปาร์ตี้นับถอยหลังสู่ปีใหม่ด้วยกันที่ 061-421-010 แล้วก็ 061-421-2680 นะครับทีนี้เชิญชวนคุณผู้ชมแล้วในช่วงปีใหม่นะครับ มาเที่ยวด้วยกันแล้วก็จะได้มานั่งคุยกันตามภาษาคนคอเดียวกันมา ฟังดนตรีเพราะๆมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆริมเจ้าพระยาด้วยกันนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เกริ่นไว้ว่าเที่ยวในช่วงฤดูหนาวพี่จะเกิน
ครับ
ผมได้คิดถึงฮอกไกโดจริงๆ คือ
Snow Festival
ก็ไม่นึกนะว่าแบบเฮ้ยในชีวิตนี้มันจะ มีเวลาที่แบบ ขังเราไว้ในประเทศไทยอย่างนี้ด้วยเหรอคือตั้งแต่วัยรุ่นน่ะผมก็
อันนี้มันเป็นปัญหาจากหนังเรื่อง Avenger อะ
ทำไมอ่ะ
ที่มันทำให้ชีวิตของ ซูเปอร์สตาร์หายไปหลายปี
<laughs> คือเราเคยท่องเที่ยวเคยเดินทางตัวผมเองเนี่ย คุณผู้ชมก็ทราบว่าผมว่าเป็นนักเดินทางเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเราก็เดินทางตลอดเวลาอย่างตอนช่วงเรียนหนังสือที่อเมริกาเนี่ยพี่เกิดเราก็เดินทางในอเมริกาขับรถบ้างนั่งเครื่องบินบ้างไปเที่ยวทั่วอเมริกามาละแล้วก็การเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยเรารู้สึกว่ามันช่วงที่เราทำทัวร์กันมาเนี่ยนะพี่เกิดนะเรา ขึ้นเครื่องบินกันเป็นว่าเล่นเลยอะขึ้นจนรู้สึกเราเบื่อการขึ้นเครื่องบินแต่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกคิดถึงการขึ้นเครื่องบินยาวๆที่ได้นั่งแบบนั้นผมว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คิดถึงนะ
ไม่มีให้บินซะด้วย
แต่ว่าผมว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คิดถึงบรรยากาศของการที่แบบ ต้องขึ้นเครื่องบินแล้วก็หลับบนเครื่องบินตื่นเช้ามาได้ไปเที่ยวที่อีกที่หนึ่งไปโผล่อีกประเทศหนึ่งซึ่งเราก็หยุดการเดินทางกันมานานแต่ว่าต้องบอกเลยว่าหนึ่งในประเทศที่ผมคิดถึงที่สุดเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนะครับแม้ว่าจะรักประเทศไทยที่สุดนะฮะของบ้านเกิดเมืองนอนแต่ว่าเวลาเที่ยวเนี่ยที่เที่ยวที่หนึ่งที่ชอบเลยก็คือญี่ปุ่นโดยเฉพาะญี่ปุ่นในฤดูหนาว
ครับ
นะครับซึ่งพอช่วงนี้พอนึกถึงเที่ยวญี่ปุ่นในฤดูหนาว สิ่งแรกที่ผมจะคิดถึงเนี่ยก็คือเรามักจะจัดไปเที่ยวฮอกไกโดในช่วงฤดูหนาวก็คือที่ฮอกไกโดเนี่ยเขาจะมีงานเทศกาลที่ขึ้นชื่อเขาเลยก็คือsnow festival หรือเทศกาลหิมะที่เมืองซัปโปโร
ครับ
พี่เอ๋รู้ไหมว่าเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1950 นะพี่เกิด
โหตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีนะ
กี่ปีแล้วล่ะ 1950 ปีนี้มัน
70 ปี
71 ปีอ่ะผ่านมาแล้ว71 72 ปีนะครับเกือบจะย่างเข้าปีที่72นะครับซึ่งจัดมาโดยตลอดทุกปีนะครับซึ่งซัปโปโรเนี่ยมันจะเป็นเมือง ซึ่งถ้าดูจากมุมสูงเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี สวนสาธารณะผ่ากลางเมืองเป็นเส้นตรงนะครับ
ครับ
สวนสาธารณะตรงนี้เนี่ย ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยเราก็จะเห็นมันเป็นสวนสาธารณะสีเขียวเป็นพื้นที่สีเขียวผ่ากลางเมืองถ้าเกิดดูจากภาพมุมสูงเนี่ยนะครับแต่ว่าพอช่วงหิมะช่วงเทศกาลหิมะเนี่ยเขาก็จะมาเอาหิมะเนี่ยมาปั้นเป็นอะไรต่ออะไรเล่นกันเป็นเทศกาลจนกระทั่งมาเกิดการ คิดของการท่องเที่ยวของเมืองซัปโปโรเขาว่าจะ
ครับ
เชิญชวนคนให้มาเที่ยวที่ซัปโปโรยังไงเขาก็เลย เริ่มต้นจัดเนี่ยที่สวนตรงเนี้ยที่ชื่อว่าสวนโอโดริเนี่ยสวนโอโดริก็จะมีเป็นกั้นเป็นบล็อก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 เดินถนนก็จะมีเป็นบล็อก4บล็อก5บล็อก6เนี่ยซึ่งเราสามารถที่จะไปเที่ยวได้แล้วก็จะมีเทศกาลจัดไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเข้ามาปั้นหิมะเป็นของ local เขาเอง
อืมอืม
แล้วก็จะมีมุมหนึ่งซึ่งเป็นเทศกาลหิมะนานาชาติ ซึ่งก็จะมีคนเนี่ยไปปั้น ไปแข่งกันปั้นน้ำเป็นตัว
ครับ
ว่าใครจะปั้นน้ำเป็นตัวได้สวยที่สุดแล้วที่น่าประหลาดใจก็คือว่า ประเทศที่ไม่มีหิมะอย่างบ้านเราเนี่ยไปชนะเลิศการประกวด การสลักน้ำแข็งเนี่ย
เราสลัดเป็นรูปหงส์
ใช่เป็นรูปมวยไทยเป็นรูปคือเป็นรูปหนุมาน
รถเป็นรถสำล้อ
เป็นอะไรต่ออะไรซึ่งแบบคือต้องยอมรับบอกว่า คือคนญี่ปุ่นก็คงไม่เคยมางานแต่งงานในเมืองไทยอ่ะถ้าเขามางานแต่งงานในเมืองไทยก็จะเห็นว่าไอ้สลักน้ำแข็งตามโรงแรมเมืองไทยเนี่ยเขาไม่เคยเห็นว่ามันวิจิตรตระการตาขนาดไหนพอเขาจัดการประกวดเนี่ย
<laughs>
คนไทยเนี่ย ก็เลยชนะแทบทุกปี
ครับ
อันนี้คือ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปประกวดเนี่ยนะพี่นเกิดคนไทยที่ไปประกวดที่เทศกาลหิมะที่ซัปโปโรที่สลักน้ำแข็งโชว์เป็นรูปอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือพนักงานโรงแรมด้วยนะคือเป็นโรงแรมใหญ่ๆในเมืองไทยซึ่งเขาก็จะนิยมสลักน้ำแข็ง
มันเป็น marketing ของซัปโปโรป่ะช่วงนั้นเนี่ยต้องการให้คนไทยเดินทางไปเที่ยวเยอะๆ
เอาไม่
<laughs> ก็ให้เมืองไทยชนะหน่อย
เขาก็ต้องการให้คนทั่วโลกแหละแต่ว่า คืออันเนี้ยซัปโปโรนี่เขายังไม่รู้นะอันนี้คือแค่เราส่งพนักงานโรงแรมไปประกวดเนี่ยก็ชนะแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเมืองไทยเนี่ยส่งอีกอาชีพหนึ่งไปนะรับรองว่าชนะเด็ดขาดเลย
อาชีพอะไร อาชีพอะไร
นักการเมือง
ทำไม
เพราะมันการปั้นน้ำเป็นตัวของนักการเมืองเราเนี่ยผมว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับเก่งกว่าที่ใดในโลกสามารถจะปั้นให้สวยงามมากมายเป็นรถไฟฟ้าหลายขบวนหลายสายขึ้นมาได้หรือไม่ว่าจะปั้นเป็นโครงการอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจพิเศษปั้นขึ้นมาสารพัดโครงการ ได้สวยวิจิตรพิสดารกว่า <laughs> นี่เราก็ออกไปนอกเรื่องนะกลับมาเรื่องเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรครับเทศกาลหิมะซัปโปโรเขาจัดทุกปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง ปีที่แล้วนี่พี่เกิด ปี 2021 เนี่ยเป็นปีแรกเลยที่ ตามประวัติศาสตร์เทศกาลหิมะซัปโปโรต้องยกเลิก
เขาปั้นเป็นรูปโควิดด้วย
เพราะว่ามันมีโควิดมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะจัด
ซัปโปโรรู้สึกจะเป็นเมืองแรกๆนะ
ครับ
ที่เจอโควิดนอกจากที่มาอยู่ใน โยโกฮาม่าแล้วนอกจากมาจากเรือแล้ว
แต่อย่าลืมนะว่า ฮอกไกโดเนี่ยเขามีผู้ว่าที่ขึ้นชื่อโด่งดังมากเลยนะแล้วเป็นหนุ่มหล่อเลยที่ดังมากว่าเขาสามารถที่จะ
ครับ อืม
ป้องกันแล้วก็สกัดโควิดได้ดีเมืองหนึ่งจัดการกับโควิดได้ดีเลยทีเดียวด้วยนะครับ
ครับ เมืองเขามันอยู่ห่างไกลอย่างว่าแหละ
แล้วก็ทีนี้พอพูดถึงเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรเนี่ยหลายคนก็จะ มองว่ามันจัดกันช่วงไหนได้ยังไงส่วนใหญ่เขาจัดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับอย่างปี 2022 เนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าจะจัดในช่วงวันที่ 5 ถึง 12 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022
ซึ่ง ยังไม่เปิดเมืองอีก
ซึ่งยังไม่เปิดเมืองอีกตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการ การท่องเที่ยวเมืองซัปโปโรเขาก็เลยตัดสินใจกันว่าปี 2022 เนี่ย จะจัดเทศกาลหิมะซัปโปโร แบบออนไลน์
อืม
ซึ่งผมก็ยังแปลกใจว่าจัดยังไงแบบออนไลน์
<laughs> เป็น virtual
ผมจะได้แบบไปเที่ยว
เป็นเมตาเวิร์ส
แล้วผมก็จะต้องเตรียมเสื้อหนาวหนาๆแล้วก็นั่งชมเปิดแอร์เย็นๆด้วยนะ <laughs> มัน
เป็นเมตาเวิร์สหรือเปล่า
เป็นแล้วก็นั่งชมเทศกาล
จักรวาลนฤมิต
ซัปโปโรนะครับแต่ว่า พูดถึงเทศกาลหิมะซัปโปโรเนี่ยเรามักจะจัดไปในช่วงใกล้เคียงกับเทศกาลหิมะนะครับจะเกิดให้มันไปเกี่ยวสักวันสองวันจะไม่อยู่นานเทศกาลหิมะเพราะว่า มันไปเดินวันหนึ่งก็พอละแต่จะเกี่ยวสมมติมันจัด5
ครับ
ถึง 12เราอาจจะไปก่อนหน้าแล้วให้ไปจบวันที่5ที่6หรือไม่ก็คือไปในช่วงวันที่10 11เพื่อไปเดินเทศกาลหิมะนิดหนึ่งแล้วที่เหลือไปเที่ยวเมืองอื่นๆนะครับจะบอกว่าเที่ยวญี่ปุ่นในฤดูหนาวเนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะแยะถ้าลำพังเฉพาะเทศกาลหิมะอย่างเดียวนะครับ
อืม
หลายคนมองไปที่ซัปโปโรแต่สำหรับผมเนี่ยมันมีเทศกาลหิมะ ในหลายเมืองมากที่ฮอกไกโดเอาเราฮอกไกโดด้วยนะ
ครับ
ฮอกไกโดเนี่ยออกจากซัปโปโรไปไม่นานเนี่ยไปที่เมืองอาซาฮิกาวะอาซาฮิกาวะเป็นเมืองที่อยู่กึ่งกลางเป๊ะเลยของเกาะฮอกไกโดเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะมีเทศกาลหิมะซึ่งสวยงามแต่อาจจะไม่ใหญ่เท่าที่
ครับ
ซัปโปโรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเถิบมาทางด้านทิศตะวันตกของเกาะฮอกไกโดมีอีกที่หนึ่งซึ่งที่นี่เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่จัดทัวร์มาแล้วจากความชอบส่วนตัวเนี่ย ผมจะชอบที่เมืองโซลเคียว มากกว่าที่ซัปโปโรเพราะที่โซลเคียวเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ice festival คือเป็นน้ำแข็งซึ่งเอามาทำเป็นแกะสลักเป็นเหมือนบ้านเรือนเป็นอาคารเป็นเข้าไปมี ปั้นเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วเขาจะใส่แสงสีใส่ไฟเข้าไปด้วยมันก็จะสวยงาม ที่โซนเคียวนี่จะเป็นงานที่ไม่ใหญ่แต่ว่ามันมีความ ด้วยความที่มัน อย่างซัปโปโรเนี่ยมันอยู่กลางเมืองเราจะมีความรู้สึกมันอยู่เป็นเทศกาลกลางเมืองแต่ถ้าไปที่โซนเคียวเนี่ย
ครับ
มันอยู่ริมลำธารอยู่ริมภูเขาอยู่ริมป่า มันก็จะมีความเป็นหิมะที่เป็นธรรมชาติสำหรับผมเนี่ยผมชอบที่โซนเคียวมากกว่า
อืม
แล้วใกล้ๆโซนเคียวก็จะมีจุดที่น่าไปเที่ยวอย่างเช่นน้ำตกซึ่งเขาบอกว่าเป็นน้ำตก สามีภรรยากัน น้ำตกกิงกะกับน้ำตกริวเซสองน้ำตกเนี่ยมันจะอยู่
<laughs>
คู่กันอยู่ใกล้เมืองโซนเคียวเลยซึ่งสามารถที่จะ นั่งรถใกล้ๆไปเที่ยวได้อันนี้ก็จะเป็นที่หลักๆที่ผมนึกถึงนะครับที่เกิดที่ญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งใจตอนนี้ มันนึกถึงเลยอยากไปสัมผัสหิมะอยากไป
มีบางปีที่ซัปโปโรเนี่ยหิมะมันน้อยนะ
ครับ
หรือว่าในหลายๆเมืองเนี่ยเวลามี เทศกาลที่ต้องใช้หิมะเช่น พวกแข่งสกีเนี่ยนะ
ครับ
ต้อง import
ไม่ใช่ import เขาทำ snow man-made ได้
import ก็ได้นะ
เขามีเครื่องผลิตน้ำ snow เทียมมีเครื่องผลิตหิมะเทียม
ทีเนี้ยผมจะบอกว่าที่ซัปโปโรเนี่ยจริงๆเสน่ห์ของมันเนี่ยนะเวลาไปเที่ยวที่ซัปโปโรเนี่ยเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครบวงจรกว่าเวลาไปเที่ยว เทศกาลหิมะที่อื่นสำหรับคนไทยนะเพราะว่าหนึ่งเวลาไปก็คือไปญี่ปุ่นไปซัปโปโร
ใช่ ครับ
ไปดูเขาแกะสลักน้ำแข็งซึ่งก็ดูแป๊บเดียวแหละแล้วคนเยอะๆ แต่ว่า ไอ้ festival รอบๆอ่ะ ร้านอาหาร นะแผงลอยมันน่ากินทั้งนั้นสนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่ อาหาร street food ในช่วงงาน Snow Festival นี่มันสวยงามอร่อย
นะมันสนุกสนานมันให้บรรยากาศที่ อบอุ่นนะเป็นกันเองแล้วก็เป็นเทศกาลจริงๆ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ใช้เวลาอีกวันหนึ่งเนี่ย นั่งรถไฟ ไปโอโตรุนะไปถึงฮอกโกดาเตะนะมันต้องไปเที่ยวแบบนั้นด้วยมันถึงจะมีความสุข
ใช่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 
แล้วก็ไปพักในรีสอร์ท
ครับ
ไปเล่นสกีไปเล่น
แต่พูดถึงรีสอร์ทนะไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมจะ
เออ
ต้องคิดถึงทุกครั้งที่พูดถึงก็คือ
ออนเซ็น
จริงๆเลยคือออนเซ็นเพราะว่าคุณผู้ชม
<laughs>
ถ้าใครที่ยังไม่เคยออนเซ็นกลางหิมะเนี่ยนะครับนึกถึงบรรยากาศอากาศที่มันหนาว แล้วลงไปแล้วเราตัวเราเนี่ยตั้งแต่คางลงไปเนี่ยอยู่ในน้ำอุ่นร้อนๆเนี่ยนะครับ ร่างกายเราก็จะรับความร้อนเข้ามาอยู่ในตัวเรา
ครับ
พอมันอุ่นพอแล้วเนี่ย ลุกขึ้นมายืนเลยกลางหิมะ ยืนแบบโล่งโจ้งอย่างนั้นนะครับกลางหิมะแล้วมันจะมีความรู้สึกที่แบบ
อืม
มันไม่หนาวนะเพราะว่าความร้อนยังอยู่ในตัวอยู่ เราจะค่อยๆรู้สึกว่าความร้อนในตัวค่อยๆสูญเสียไปแล้วค่อยๆรู้สึกเย็นแต่ว่า มันจะเป็นความรู้สึกที่สดชื่นอ่ะเพราะว่า
ครับ
พี่เกมเคยดู การ์ตูนอีคิวซังใช่ไหม
อืม
<coughs> หลวงพ่อเนี่ยจะให้เณรน้อยทั้งหลายเนี่ย แก้ผ้าแช่น้ำร้อน ในช่วงหิมะแล้วก็ขึ้นมาตากหิมะแล้วลงแช่น้ำร้อน
ทำไมไม่ให้พระภิกษุอ่ะทำไมแต่ให้แต่เณรน้อย
พอพิสูจน์มันใหญ่ไป <laughs> เณรน้อยเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ขออภัยครับหลวงพ่อ สาเหตุที่เพราะอะไรรู้ไหมพี่เกิด เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันจะมีตัวรับรู้อุณหภูมิตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า
ครับ
receptor รับรู้ความร้อนความเย็นเนี่ยซึ่งปกติไอ้ตัวรับรู้ไอ้ receptor ตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
แล้วตัวนี้มันเป็นตัวปรับอุณหภูมิร่างกายเรา มันทำให้เราเนี่ยไม่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ไม่เป็นหวัดง่ายนั่นคือสาเหตุที่หลวงพ่อเนี่ยให้ออกกำลังกายด้วยการจุ่มน้ำร้อนขึ้นมาแช่หิมะกลางแผ่กลางหิมะลงไปน้ำร้อนใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นการออกกำลังกายตัว receptor ตัวเนี้ยเพราะว่า
ฮะ
พอเราลงไปในน้ำร้อนปุ๊บร่างกายก็จะบอกเราว่าร้อน พอบอกว่าร้อนปุ๊บเนี่ยรูขุมขนต่างๆก็จะขยายพอมันขยายตัวปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะผ่อนคลายมันก็จะคลาย
อืม มันก็ขับของเสียออกมา
เหงื่อก็เริ่มออกขับของเสียออกมาเหงื่อออกแต่พอเราเปลี่ยนอย่างฉับพลันทันใดจากความร้อนขึ้นมายืนแก้ผ้ากลางหิมะ ไอ้ receptor ตัวเนี้ยไอ้ตัวรับรู้ความอุณหภูมิร่างกายมันก็จะบอกว่าหนาวพอบอกว่าหนาวปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะหดหมดเลย
อืม หดหมดเลย
กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะหดรูขุมขนมันจะปิดตัวเพื่อรักษาความอบอุ่นไว้ในร่างกายมันก็จะหดปิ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 ดหมดไอ้พวกกล้ามรูขุมขนเราก็จะปิดหมดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการที่สลับน้ำร้อนน้ำเย็นหรือการสลับระหว่างแช่น้ำร้อนกับขึ้นมาตากหิมะเนี่ยมันเป็นการ ออกกำลังกายหรือบริหาร ประสาทการรับรู้ส่วนของอุณหภูมิร้อนหนาว
ซึ่งวิธีแบบนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะฮะเพียงแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีพิธีรีตองมากแต่ว่ารัสเซียก็ดีจีนก็ดีนะฮะหรือในยุโรปหลายๆประเทศเนี่ย
ครับ
ไอการแช่น้ำเนี่ยเขาก็ทำกันเป็นปกติเพียงแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีพิธีกรรมมากกว่าชาวบ้านหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเรา ใช่เพราะมันแต่ว่ามันเป็นประเพณีเขาด้วยแหละมันเป็นวัฒนธรรมของเขาการที่
ฮะ ก็เป็นว่าถ้าไปเที่ยว Snow Festival ที่ซัปโปโรเนี่ยนะฮะ มัน มีองค์ประกอบที่ทำให้การเที่ยวที่นั่นเนี่ย มันสดชื่นมากกว่าที่อื่น
ครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราพี่สะเกิงจะชวนไป
นะ
เที่ยวงานหิมะหรืองานเทศกาลน้ำแข็งที่ประเทศอื่นครับพักสักครู่ครับ
และที่ฮาร์บิน
ฮาร์บินประเทศจีนนั่นหนาวกว่าซัปโปโรอีก
ประเทศจีน นะและอีกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็ที่ลัตเวีย
ฮะรัสเวียเลยเหรอ
ลัตเวียนี่ก็มีเทศกาล Snow Festival ที่มีชื่อนะก็แถบบอลติก
ครับ
อีกจุดหนึ่งนะ ก็คือที่เราไปกันนะที่แฟร์แบงก์ส阿拉สกา
อื
นะพูดถึงหิมะก็ต้อง阿拉สกาก็ไม่แพ้ที่อื่นนะ
ม ใช่แต่阿拉สก้าเนี่ยเราไม่เคยคิดจะไปเที่ยวในช่วงฤดูหนาวเลยนะเพราะว่า
<laughs> มันหนาวมาก
มัน
Around the World ชวนคุณผู้ชมไปเพลิดเพลินชื่นชมวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำอัมพวา นั่งเรือชมหิ่งห้อยอวดแสงใต้ต้นลำพู ชมงานเทศกาลประดับไฟที่สวนณสัทธอุทยานไทย สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบ้านแหลม และวัดบางกุ้ง เที่ยวสบายๆ 3 วัน 2 คืน ท่านละ 13,900 บาท สนใจสอบถามรายละเอียดที่ 0614210110 หรือ 0614212680
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันนะครับ ช่วงฤดูนี้ผลไม้ที่ Around the World นำมาจำหน่ายพิเศษที่สุดก็คือสตรอเบอรี่เพิ่งมาถึงสดๆ เย็นๆเลยครับสตรอเบอรี่อามาโอนะครับเป็นสตรอเบอรี่ที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น มาจาก Victory Farm หวานหอมชื่นใจนะครับ สามารถสั่งรับประทานกันได้นะครับ ราคา 1 กล่องใน 1 กล่องเนี่ยข้างในจะมี เป็น 2 กล่องเล็กนะครับ ราคา 1,550 บาท ก็เชิญชวนโทรเข้ามาสั่งซื้อที่เรานะครับ 061-421-0110 เราก็ 4212680 ผลไม้อย่างอื่นๆก็ยังมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเขียวหวานสดไร้เมล็ดจากแคลิฟอร์เนีย ลูกพลับจากญี่ปุ่น จากเมืองฟุกุโอกะนะครับ หรือว่าน้ำแอปเปิลหวานๆอร่อยๆนะครับ จากอาโอโมริครับ
ครับ
ทีนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่อง หนาวๆกันต่อ <laughs> พูดถึงเรื่องอุณหภูมิพูดถึงความหนาวและการหดตัวของกล้ามเนื้อกันไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยก็ไอ้เทศกาลเนี่ยนะคุณวิเทียนอันหนึ่งที่จะต้องบอกเลยว่าความประทับใจสูงสุดของผมเวลาไปที่ซัปโปโรเนี่ยนะ
ทีนี้ ความประทับใจสูงสุดเลย
ใช่ก็คือน้ำหนาวเนี่ยนะได้กินไอ้ขนมปลา ไส้ถั่วแดงอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนขนมเปี๊ยะเป็นแป้งเป็นไม่ใช่ขนมเปี๊ยะเป็นแป้งลูกปลาคุณผู้ชมคงนึกออกนะ
ใช่ใช่ มันอร่อยจริงๆนะ
แล้วก็ข้างในจะเป็นไส้คือญี่ปุ่นเนี่ยมัน นึกอะไรไม่ออกก็ไส้ถั่วแดงไว้ก่อน <laughs> ขนมเขานี่จะเป็นไส้ถั่วแดงตลอดเวลา
<laughs> ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีไอ้ Snow Festival เนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วโลกนะ ที่ดังๆเนี่ยก็คือมีซัปโปโรที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันดีและที่ฮาร์บิน
ครับ ฮาร์บินประเทศจีนนั่นหนาวกว่าซัปโปโรอีก
ประเทศจีน นะแต่ผมยังไม่เคยไปนะ แต่คนที่ไปเนี่ย ก็พูดเฉพาะถึงเรื่องความหนาวเย็น
เพราะว่าหนาวกว่ามากครับ
แต่ผมว่าบรรยากาศ ที่รอบๆเนี่ยนะอาจจะสู้ที่ซัปโปโรไม่ได้นะเพราะว่าซัปโปโรเนี่ยมันมีกิจกรรมต่างๆมันมีอาหารมันมีบรรยากาศ
ความเป็นญี่ปุ่นมันมีเสน่ห์ของมันอยู่
มันโอบล้อมอยู่นะฮะ เพราะนั้นในทั่วโลกเนี่ยก็จะมีที่ฮาร์บิน มีที่ซัปโปโรนะฮะและอีกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็ที่ลัตเวีย
ฮะรัสเวียเลยเหรอ
ลัตเวียนี่ก็มีเทศกาล Snow Festival ที่มีชื่อนะก็แถบแถบบอลติกก็ต้องมีแหละนะอีกที่หนึ่งก็คือที่รัสเซีย
ครับ ผมกำลังนึกถึงรัสเซียเพราะว่ารัสเซียมันต้องหนาวมาก
มันต้องหนาวมากมันหนาวกว่าชาวบ้านเนี่ยนะฮะ เมืองที่หนาวที่สุดเนี่ยอยู่ที่เอียคุตใช่ไหม
ๆเหยียบเกิด
เมืองที่เป็นทะเลสาบ
ใบขาด
ใบคานนะฮะเพราะฉะนั้นที่นั่นเนี่ยก็จะมีเทศกาล ไอ้น้ำแข็งเทศกาลหิมะที่ผู้คนเนี่ย
ครับ
ชอบกันอีกจุดหนึ่งนะ ก็คือที่เราไปกันนะที่แฟร์แบงก์ส阿拉สกา
อื
นะพูดถึงหิมะก็ต้อง阿拉สกาก็ไม่แพ้ที่อื่นนะ
ม ใช่แต่阿拉สก้าเนี่ยเราไม่เคยคิดจะไปเที่ยวในช่วงฤดูหนาวเลยนะเพราะว่า
<laughs> มันหนาวมาก
มัน หนึ่งมันห่างไกลกว่าจะเดินทางไปมันยากสองคือมันหนาวมาก阿拉สก้าเราก็ส่วนใหญ่เราไปเที่ยว阿拉สก้าเราไปเที่ยวกันเฉพาะในช่วงฤดูร้อน
ครับ ครับแต่ผมเนี่ยนะคุณวิเทียนพูดถึงว่า หน้าหนาวเนี่ยหลายคนเนี่ยจะชอบบรรยากาศ ใน ยุโรปกับในอเมริกาที่เวลามันมีไอ้ Snow Festival เนี่ยก็คือ ปั้นเป็นตุ๊กตาเป็น snowman น่ะ
snowman
แล้วก็เล่นกันในช่วงที่มันมีเทศกาลคริสต์มาส
ครับ
นะฮะคนก็จะชอบบรรยากาศแบบนั้น
ครับ
ซึ่งก็มีทั่วไปหมดเลยเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยคือที่ไม่มีหิมะ มันจะเหงาเหงานะ
ไม่หรอกคือผมว่าคนยุโรปอ่ะโดยเฉพาะ
เขาผูกพันอยู่เรื่องนั้น
คนคริสต์เนี่ยเขามีความผูกพันกับเทศกาลคริสต์มาสตรงที่ว่า
อืม
คือท่ามกลางความหนาวเขาเนี่ยมันมีความอบอุ่นของครอบครัวเพราะวันคริสต์มาสของเขาเนี่ยมันเหมือนวันครอบครัวจริงๆเพราะว่ามันคล้ายๆกับคนไทยเราที่มีวันครอบครัวก็คือวันสงกรานต์สำหรับเขาเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
เทศกาลคริสต์มาสเป็นเวลาที่อบอุ่นของเขาอย่างตอนผมเรียนที่อเมริกาเนี่ย ผมจะต่างกับคนอื่นเลยนะเพราะว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ย เพื่อนที่เป็นอเมริกันเนี่ยเขาจะอบอุ่นเขาจะอยู่ครอบครัวเขา
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะแบบกลับไปหาพ่อหาแม่เขาสำหรับคนต่างชาติเวลาไปอยู่ที่อเมริกาตอนคริสต์มาสเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบ บรรยากาศมันเหงามากอ่ะเหลือเกินเพราะว่ามัน
<laughs>
คือแต่ว่าแน่นอนคนทางด้านนู้นน่ะเขาก็จะเป็นเทศกาลเป็น holiday season ของเขาเป็นฤดูกาลที่เขาจะได้อยู่กับครอบครัว
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของช่วงหน้าหนาวนะฮะที่พูดง่ายว่า การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งที่ไปสัมผัสได้
ใช่ครับ
นะฮะสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือหิมะ แล้วก็ความสุขในการท่องเที่ยว นะฮะเราก็จะเลือกจุดที่มันมี บรรยากาศแบบนี้เพื่อที่จะพาทุกท่านเนี่ยไปท่องเที่ยวกัน
ครับ
แล้วก็นี่ก็เสียดายว่าต้นปีหน้าเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้เปิดให้คนข้างนอกเข้าไปชมเทศกาลหิมะ ที่ซัปโปโร
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีที่อื่นจะได้ไปกันอยู่นะฮะก็อย่างเช่นในยุโรปเนี่ยเราก็คิดว่า ประมาณสักกุมภามีนาเนี่ยเราน่าจะมีทริปออกให้นะฮะแล้วก็ในอเมริกาก็ ต้องหนาวน้อยลงหน่อย
เราก็วางแผนกันอยู่ว่าพอถึงช่วงที่เขาเรียกว่าช่วง ฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูสปริงเนี่ยเราจะจัดไปเที่ยวทางอเมริกาด้วยไปชมธรรมชาติอุทยานแห่งชาติของเขานะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะจัดที่ไหนก็ตามหนึ่งเราก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยของผู้ชมทุกคนนะครับหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของโรคระบาดที่ยังมีอยู่กับเราแต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เช่นเดียวกันกับ
ครับ ครับ
เชื้อโอมิครอนที่เราพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ว่ามันก็อาจจะไม่หนักมันก็อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับเรา
อันนี้รอ confirm
ก็รอการศึกษาจากทั่วโลกเราก็จะเที่ยวแบบไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะครับแต่ว่าเราพูดถึงฤดูหนาวเราก็จะมีการสรรหาสถานที่เที่ยวต่างๆให้คุณผู้ชม หรือในช่วงฤดูใดๆก็ตามหน้าที่ของเรา The World ก็จะวางแผนแล้วก็เลือกสรร เมืองสถานที่จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับช่วงเวลานั้นๆที่จะไปเที่ยวเพราะว่าทุกที่ทุกหนทุกแห่งเนี่ยมันมีเวลามันมีฤดูกาลของมันที่เหมาะสมนะครับอย่างบางหลายที่เราไปดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆในบางเมืองหลายที่เราไปชมหิมะ บรรยากาศดีๆในช่วงฤดูหนาวหลายที่เราไปดูสีเขียวที่สวยงามในช่วงฤดูร้อนไปชมความงาม ของฤดูร้อนได้บางที่เราก็ไปดูในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงมันมีหลายคือทุกฤดูเนี่ย มันจะมีที่เที่ยวซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของมันเป็นเสน่ห์ของมันนะครับเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับฟังอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสก็ไปเที่ยวกับเราถ้ายังไม่มีโอกาส
ครับ
ดูรายการเราแล้วก็สนับสนุน Around The World ให้เดินหน้าต่อไปด้วยการสั่งซื้อสินค้าผลไม้จากเราหรือข้าวหอมมะลิหอมๆจากทุ่งกุลาร้องไห้จากบ้านเกิดพี่ตะเกิงเขานี่แหละครับก็เชิญชวนสนับสนุน Around The World ด้วยนะครับที่สำคัญ ปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวกันเถอะมาเจอกันมาดูพลุด้วยกันนะครับวันนี้ผมและคุณตะเกิงสมทรัพย์ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับสวัสดีครับ